กับฝุ่นเข้าสู่ร่างกายเนี่ยอันตรายจะยิ่งมีมากนะครับ แต่ตัวเนี้ยหลักๆคือในกรุงเทพจะไม่ค่อยมีมาก เนื่องจากว่า น้ำมันที่เอามาใช้กับรถ เขาจะมีกระบวนการผลิตที่ดึงซัลเฟอร์ออกไปก่อนจากน้ำมัน นะครับ แต่ถ้าอุตสาหกรรมเช่นโรงงานอุตสาหกรรมที่ใช้น้ำมันเตาเป็นเชื้อเพลิงในการต้มน้ำเนี่ยน้ำมันเตาก็จะมีซัลเฟอร์อยู่ นะครับ แต่น้ำมันดีเซลบ้านเราก็มีซัลเฟอร์แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ซัลเฟอร์ในดีเซลเนี่ยต่ำมากๆเพียงระดับ 0.0 กว่า ppb ซึ่งเกิดน้อยนะครับเวลาเผาไหม้แล้วจะเกิดซัลเฟอร์ไดออกไซด์นี่ต่ำ นะครับแต่ถ้าเป็นอุตสาหกรรมจะมีมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก๊าซตัวนี้ก็คือเป็นก๊าซที่มาจากอุตสาหกรรมเป็นหลักนะครับ ตัวต่อมาคือไนโตรเจนไดออกไซด์ ก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์เป็นก๊าซที่มีสีน้ำตาลแดงนะครับตัวนี้ก็เกิดจากการเผาเหมือนกัน โดยส่วนใหญ่แล้วปัญหาเรื่องคุณภาพอากาศเนี่ยเกิดจากการเผา เราจะเผาเชื้อเพลิงเราจะเผา อากาศอะไรก็ตามเนี่ย ทำให้เกิดก๊าซเกิดขึ้น นะครับ ไนโตรเจนไดออกไซด์เองจริงๆมันมีที่มาของสามรูปแบบนะครับรูปแบบแรกเนื่องจากว่า เมื่อกี้ที่ผมพูดไปเรื่องของปัญหามลพิษผมบอกว่าอากาศที่เราหายใจเนี่ย มีไนโตรเจนอยู่วัน 78% มีออกซิเจนอยู่ 20% ซึ่งถือว่าเยอะมากเมื่อเทียบกับก๊าซอื่นที่แค่มีแค่ 2% นะครับแต่ในอากาศที่เราหายใจเนี่ยไอ้ก๊าซไนโตรเจนกับก๊าซ ออกซิเจนเนี่ยมันจะไม่ทำปฏิกิริยากันนะครับที่อุณหภูมิปกติ นะครับ อุณหภูมิปกติอุณหภูมิที่ประมาณเราอาศัยอยู่ก็ตีว่า30องศา35องศา ไอ้ก๊าซ2ตัวเนี้ยมันจะไม่ทำปฏิกิริยากันหรือทำน้อยมากๆนะครับ แต่ว่าในการเผา ไม่ว่าเราจะเผาอะไรก็ตามอุณหภูมิจากการเผาเนี่ยมันจะสูงขึ้นเป็นพันองศา หรืออาจจะเป็นระดับ ร้อยปลายๆ 700-800 องศา พอ 700-800 องศาปั๊บเนี่ยมันก็จะกระตุ้นให้ไนโตรเจนกับออกซิเจนมันทำปฏิกิริยากันได้ มันก็เลยเกิดเป็นก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์มานะครับ แล้วก็ไอ้ก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์เนี่ยมันก็สามารถลอยในอากาศได้ นะครับโดยส่วนใหญ่มันอยู่ได้ไม่นานมากนะครับ มันสามารถทำปฏิกิริยากับน้ำกลายเป็นกรดไนตริกได้ มันทำให้เกิดฝนกรดได้วันฝนกรดในบรรยากาศที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากก๊าซสองอย่างนี้คือก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์กับก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์ เวลาเราหายใจไนโตรเจนไดออกไซด์ได้เนี่ยเข้าสู่ร่างกายเนี่ย อาจจะเกิดอาการระคายเคืองปอดนะครับเกิด ผลตามมาอาจจะเกิดเนื้องอกในปอดหลอดลมตีบตันอะไรพวกนี้ได้ นะครับอันนี้เป็นก๊าซที่มีพิษตัวหนึ่ง นะครับ ตัวต่อมาคือก๊าซโอโซน ก๊าซโอโซนเนี่ยอันนี้ผมว่าอาจจะมีก็แล้ว มีคำศัพท์ที่เรานำมาใช้กัน อาจจะไม่ค่อยถูกมากในมุมมองผมนะครับเนื่องจากว่าก๊าซโอโซนเป็นก๊าซที่เป็นพิษแต่ว่า เวลาเราฟังหรืออะไรอย่างเขาบอกว่าไปสูดโอโซนที่นู่นที่นี่ผมว่ามันอาจจะไม่ใช่ นะครับก็บอกว่าที่สมมติที่เขาใหญ่ เราไปสูดโอโซนที่เขาใหญ่ซิอะไรเงี้ยผมว่าไม่ใช่สูดโอโซนแต่นั้นเป็นสูดออกซิเจนมากกว่า นะครับ โอโซนจริงเป็นก๊าซพิษนะครับเป็นก๊าซที่ถ้าเราหายใจ มันอาจจะมีผลระคายเคืองตามีผลทำให้ปอดทำงานได้ลดลงเหนื่อยเร็วขึ้นอะไรพวกนี้นะครับมันไม่ใช่เป็นก๊าซที่มีประโยชน์นะครับ ซึ่งโอโซนที่เกิดขึ้นในบรรยากาศจริงๆแล้วเนี่ยตัวมันเองเนี่ยไม่ได้เกิดโดยตรงจากแหล่งกำเนิด นะครับเราเรียกศัพท์ตัวนี้เป็นสารมลพิษทางอากาศประเภททุติยภูมิคือมันไม่ได้เกิดโดยตรงจากแหล่งกำเนิดแต่มันเกิดจากสารพวก ไนโตรเจนไดออกไซด์ทำปฏิกิริยากับสารอินทรีย์ในอากาศซึ่งสารอินทรีย์นั้นก็คือพวกสารไฮโดรคาร์บอนเช่นพวกไอน้ำมัน นะไอน้ำมันต่างๆในภาวะที่มีแสงแดดจะทำให้เกิดโอโซนเกิดขึ้น ซึ่งไอ้เจ้าโอโซนเนี่ยแหละมันก็มีผลต่อร่างกายของคนโดยตรงมีผลต่อวัตถุเช่นทำให้ยางหรือพลาสติกเสื่อมประสิทธิภาพ เสื่อมคุณภาพได้ง่ายขึ้น เช่นเราสังเกตเวลาเราเอายางเลยไว้นอกบ้านพลาสติกไว้นอกบ้านมันจะเสื่อมได้ง่ายผุได้ง่าย นะอันนี้ก็จะเป็นผลโอโซน และโอโซนเองเนี่ยถ้าเราตรวจวัดในพื้นที่ การจราจรเราอาจจะพบน้อย แต่ไอ้ตัวนี้ถ้าเราวัดในพื้นที่ชานเมืองไกลจากเส้นทางจราจรนั้นอาจจะมีมาก สาเหตุเนื่องจากว่าระยะเวลาในการเกิดเนี่ยมันใช้เวลาประมาณสัก 2-3 ชั่วโมง สมมติในกรุงเทพปล่อยสารไนโตรเจนไดออกไซด์เยอะจากการจราจร ปล่อยสาร VOC เยอะจากการจราจรพวกไอระเหยน้ำมันต่างๆเนี่ย ตอนนี้มันยังไม่เกิดปฏิกิริยากันในพื้นที่กรุงเทพแต่ลมอาจจะพัดไปอยู่แถวนครปฐมแถวนนทบุรีแถวปทุมธานีที่ ห่างไกลออกไปสัก 1-2 กิโลเมตร ทุกที 1-2 ชั่วโมง นะครับทำให้บริเวณรอบๆมีโอโซนมาก นะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เขาอาจจะมีการติดตามตรวจสอบการวัดกันด้วย ตัวต่อมาที่เป็นสารมลพิษทางอากาศหลักคือสารตะกั่ว สารตะกั่วเป็นสารมลพิษทางอากาศชนิดหนึ่งที่เป็นสารโลหะหนัก ไม่ว่าจะอยู่ในน้ำอยู่ในอากาศเนี่ยพิษเกิดเหมือนกัน นะครับ ในอากาศบ้านเราเองในอดีตนะครับคิดว่าหลายคนอาจจะ ดูอายุแล้วน่าจะพอๆกับผมก็น่าจะเกิดทัน ในอดีตเองเนี่ยนะครับ เราก็จะมีการใช้น้ำมันที่เติมสารตะกั่ว นะครับ รู้สึกอันนี้ผมเคยพูดไปแล้วในตอนต้น นะในส่วนแรกๆนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยน้ำมันที่ใช้สารตะกั่วนั้นเราไม่ได้ใช้ละ เรายกเลิกการใช้สารตะกั่วไปตั้งแต่ปี 39 เนื่องจากว่าสารตะกั่วเนี่ยมันมีผลโดยตรงต่อสุขภาพของมนุษย์นะครับทำให้เกิดมะเร็งเม็ดเลือดได้ นะครับ ส่งผลต่อพัฒนาการทางสมองของเด็กหรือของทารกได้มีผลต่อสัตว์น้ำมีผลต่อ ต่อ สัตว์ต่างๆได้ สะสมในสัตว์น้ำได้คนกินไปก็รับสารตะกั่วเข้าสู่ร่างกาย นะครับ ตะกั่วในปัจจุบัน เนื่องจากเรายกเลิกการใช้น้ำมันไร้สารตะกั่วไปแล้วในปัจจุบันมันก็ยังมีลดลงแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าในอากาศเราจะไม่เจอตะกั่วนะครับ เนื่องจากในตะกั่วเองเนี่ยมันก็ใช้ในกิจกรรมอื่นด้วย เช่นทำเป็นสี ใช้ทำสีผสมยาฆ่าแมลงอุตสาหกรรมทำพวกแบตเตอรี่ ก็ยังมีตะกั่วถูกปลดปล่อยออกมา แต่อาจจะลดกว่าในอดีต จากการตรวจวัดริมถนนนะครับ <coughs> ในช่วงปี 35 34 33 ช่วงนั้นตะกั่วในอากาศริมถนนเยอะมาก เนื่องจากว่าเราก็เติมลงไปในน้ำมัน แล้วเวลามันสันดาปตะกั่วพวกนี้มันไม่ถูกเผามันไม่หายไปไหน ถูกปล่อยทางท่อไอเสียออกมาก็จะ มีผลเยอะทำให้คนที่ทำงานริมถนน ตำรวจจราจรหรือคนอยู่ริมถนนรับสารตะกั่วเข้าสู่ร่างกาย ก็จะมีผลได้นะครับนั่นคือที่มาก็ ทำไมเมื่อปี 39 1 มกราคม 39 เขาก็เลยยกเลิกใช้สารตะกั่วไปเลยนะครับ ไปใช้สารตัวอื่นแทน ตัวแรกที่นำมาใช้คือสารที่เรียกว่า MTBE Methyl Tertiary Butyl Ether อันนี้ไม่ต้องจำชื่อมันนะครับ แต่ปัจจุบันในตัวนี้เราก็ยกเลิกไปแล้วเราใช้น้ำมันที่เป็นแก๊สโซฮอล์ จำได้ว่าครั้งแรกที่พูดถึงไปนะเป็นแก๊สโซฮอล์ นะครับ ทีนี้ในหน่วยความข้นของสารที่อยู่ในอากาศเราจะใช้หน่วย จริงๆในอากาศเนี่ยเราจะใช้หน่วยอยู่2หน่วยนะครับหน่วยแรกที่เราใช้พูดถึงความข้นได้คือหน่วย ส่วนในล้านส่วนหรือ part per million